บอกว่าน่าเสียดายนะครับราคาขยับออกห่างอยู่แต่ว่ามันได้ลองแล้ว มันก็เสียดายเลยครับชิงจังหวะต่อยหมัดชิงจังหวะสับศอกในช่วงต้นดีนะครับ ตอนแรกชิงจังหวะต่อยหมัดชิงจังหวะดักศอกกันดีแล้วนะครับแต่ว่าไม่มาพลาดโดนก่อนนี่นะครับ สวัสดีครับ ไปโดนลูกไหนเข้าอันนี้
จำไม่ได้แล้ว
จังหวะบวกหรือเปล่าตั้งใจจะบวกไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้ไงครับ
ไม่รู้เลยแต่ว่าที่รู้คือนั่งไปแล้ว
คือกำลังจะลุกขึ้นมาแล้วกรรมการจับพอดีครับ
เขาเหมือนจะนับแปดน่าจะโอเคแล้วน่าจะได้สู้ต่อแล้ว
ใช่ครับผมว่าน่าจะมีโอกาสน่าจะให้โอกาสใหม่นิดนึง
ก็เห็นอยู่เหมือนกันเมื่อกี้นับแปดแล้วน่าจะได้คิดว่าน่าจะได้ชกเหมือนกัน
ใช่ผมลุกขึ้นมาแล้ว
เราเซด้วยแหละเขาเลยจับ
ลุกแล้วมีเซใช่ไหม
มีเซนิดนึงเขาก็เลยจับ
ครับผม
ก็พลาดครับเอาไหมไม่เป็นไร
ถือว่าเร็วไปจริงเราน่าจะยกหนึ่งยกสองยังไม่ได้ทำอะไรกัน
ใช่
เพิ่งมาเริ่มจริงๆก็วางเกมมาอย่างนี้อยู่แล้วถือว่าพลาดมีโอกาสได้เจอกันอีกนะถ้าอย่างนี้
ใช่ใช่
ครับผม124ครับ
124
ใหญ่
มาแทนครับวันนี้
มาแทนครับ
มาแทนรู้ตัวอาทิตย์เดียว แต่ก็ซ้อมอยู่ตลอดนะ
เขาบอกเฮ้ยก่อนหน้านี้เราไม่มีรายการหรือเปล่าก่อนหน้านี้เห็นบอกหยุดไปนาน
มี เขาขึ้นวันที่5คอปเตอร์ครับ
ขึ้นวันที่ 5ชกกับคอปเตอร์
อ๋อ ตอนแรกขึ้นไว้กับคอปเตอร์
ครับผม
แต่ว่าก็ได้เยอะกับโนริสันซะก่อน
ครับ
โอเคเอาฝาก FC แฟนคลับหน่อยจริงๆในกลุ่มเขาลองเราหลายคนเขาเชื่อมั่นในตัวเราอยู่พอสมควรเลย
ครับ
แต่ว่ามาพลาดซะก่อนนะวันนี้เนาะเอาฝาก FC แฟนคลับหน่อยครับ
ก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับไฟต์หน้าจะตั้งใจกว่านี้ครับ
โอเคครับสู้ๆครับ มาดูคนนี้กันบ้างครับเห็นนะครับโนริสันครับห้องน้ำนะไป โนริสันสวัสดีครับ เฮ้ยอันนี้ฟังไทยรู้เรื่องอยู่แล้ว
ฮะ
พูดฟังไทยรู้เรื่องแล้ว
ครับ
ไปโนริสันพูดกับแฟนมวยหน่อย
Thank you so much everybody. Look smile. So good to be.
พูดนี่หน่อย you win มากี่ไฟต์ละ
Win ไปอ่ะ
ใช่
มี
ละก่อนหน้านี้แพ้ใครก่อนหน้านี้
แพ้โจกับแพ้โจเก้ ที่ช่าง
แล้วก่อนหน้านั้นอีกอ่ะก่อนหน้านั้นอีกไฟต์หนึ่ง
อ่ะ
ก่อนหน้านั้นอีกไฟต์หนึ่ง
กับ
last fight
ก็พังมือ ใช่